สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีตอนค่ำๆคือเก่านะคุณผู้ชมมื้อนี้แม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามรับชมแนวทาง
เฮ็ดหยังมื้อนี้เฮ็ดหยังไม่รู้หยังมื้อนี้
เจ้ลอตเตอรี่คือเก่านะคะคุณผู้ชม
เอาพี่น้อง
เจ้ลอตเตอรี่ว่าได้มาแล้วนะคะคุณผู้ชม
ไปเบิ่งเด้อพี่น้องรอเจลอตเตอรี่
มาเบิ่งน้ำกัน ตอนนี้เจเพิ่นเข้าครัวอยู่เนาะค่ะ
เอฟ ซีกันมา มากินข้าวบ้านเจลอตเตอรี่ไปละกับข้าวที่เป็นแซ่บ
มาเบิ่ง ปู่เสรีก่อนนะคะคุณผู้ชม
อ่าเจเพิ่นเคยมากินประจำปู่เสรีมาแล้ว
เย็นนี้แล้ว ปู่เสรีมาแล้ว
เอาค่ะ มาฟังน้ำกัน
เอฟซีถามมาหลายอยู่ด้วยพี่วิน
อ่าครับ
ได้มาแล้วแมันบ่
ได้มาเรียบร้อยแล้ว
หลายตัวบ่หรือจังไหน
ตัวเดียวอย่างเก่า
งวดที่ผ่านมาน่าเสียดายเนาะพี่วินเนาะ
อ๋อครับ
หกสอง
อ่าไปแต้มเดียว
มาหกหนึ่ง นะครับ
ครับ
ปูว่าถูกคือถูกผิดคือผิด
ผิดคือผิดครับวันนี้ก็ตัวเดียว
อ่ะ งวดนี้ก็ตัวเดียว
ตัวเดียว
โอ้เอา เอฟ ซี ก็รอที่พี่วิน
เออครับ
มันว่าบ่เป็นหยังมันเลขตัวเดียว
ครับ
ตัวไหนพี่วิน
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
อ่า
โอ้
โอ
ศูนย์สี่ตัวเดียว
้ เอาเดี๋ยวเบาเถาจังจะเขียนให้
ศูนย์สี่ตัวเดียว
อ่าครับ
นะครับจังจะเขียนให้
อ่าต้องกลับด้วยนะ
ศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์
เออศูนย์สี่จุดกลับด้วย
กลับตัวด้วย
แต่ผลบอกมาศูนย์สี่
ค่ะ
ครับให้ตัวเดียว
อ่าท่านผู้ชม เอานะครับ
สิบสามกับสิบ
ได้มาแล้วนะครับปู่เสรีนะครับเดี๋ยวจังไปฟังเจโรตรีเพิ่นอยู่ในครัวอยู่ครับผม
ครับ ครับ ครับ
จากนครพนม
ไปพ่อแม่
มาแล้วมักบ่งวดนี่ศูนย์สี่พี่วิน
ปกติกินตุกพักนี่ล่ะ
มากอยู่ครับ
คืองวดที่แล้วนี่ผมก็ติดไว้อยู่ที่น้ำเพิ่นนะ
เออครับ
หกสอง
ครับ
หกสองสองหก เสียดายเนาะพี่วิน
อ๋อได้มันก็ผิดไปแต้มเดียว
เออผิดอืมถันมาหกหนึ่ง
ครับ
เอาศูนย์สี่สี่ศูนย์
ศูนย์สี่สี่ศูนย์
เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวเถาจังจะเขียนให้เดี๋ยวไปฟังเจลอตเตอรี่จากนครพนม
ได้ครับ ครับ
ล่อเพิ่นกันครับเพิ่นอยู่ในครัว
นะคุณผู้ชมแล้วแล้วค่ะ
เจเพิ่นก็มาแล้ว
มาฟังน้ำกันนะคะ
เอาเปิดให้
เสร็จแล้ว
เอฟ ซี เพิ่นนะเพิ่นว่าบ้านบ้านเจทำกับข้าวน่ากินพี่น้อง
โอ้
เจแล้วฝีมือดีเด้ท่านผู้ชม
หอมห่วยๆเลย
อย่ามาย่องตะเจ๊ไร
แต่ว่า แต่ว่าแซ่บเป็นบางมื้อเด้
ไปทางหยังก่อน
ไปทั้งอ่าบลบือ
บันดุง
บอกแล้ว
ไปทั้งบลบือ
บันดุงบันดุง
อันนี้แซ่บอีหลีนี่นี่นี่
บลบือคือเข้มได้อพี่น้องเด้อบลบือ
ยั่วๆเลย เราไม่ไล่ได้นี่
เพราะว่าบันดุงสันดอกเข้มไปทางบันดุง
น้องไม่ไร
อันนี้
บ่อเกลือ
แมนค่ะ
ไปทั้งอหย่างบันดุง เออ
เอาเขาเจ้าขายเกียร์ไหม
ไปทั้งบลบือนะพี่น้อง เออ
โอเค
เอา
ปิดไปก่อน
แกงหน่อไม้ไล่
ถ้าเอฟ ซีอยากมา มามาค่ะ
เออ นะครับแต่พี่ละครับย่อมแรงมีโอกาสก็ไม่พี่ละครับตุ่มตุ่มห้ม
กินน้ำกันเนี่ยล่ะเพราะว่าเจ๊ก็เออเจ๊ก็บ่มีไผมีแต่ผองตายาย
อืม เพิ่นอยู่สองตายาย
ค่ะ
ค่ะ
ลูกเพิ่นก็โดนๆนะครับ
ค่ะโดนๆยังมีปาร์ตี้
ผู้หนึงเพิ่นก็อยู่เลยเพิ่นละพี่น้องแผงไงลอตเตอรี่ใช่มากเทียกะ
ค่ะค่ะ
จังว่า
อยู่กันสองผัวเมีย
อืม นะครับ
มีเปล่าเฒ่าแม่หมูล่ะซอยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ขายคงขายของซอย
เออ อืม อืม
ค่ะอืม
อยู่น้ำกันไปกินน้ำกันนี่แหละพี่น้อง
เอออยู่นำกันอยู่แบบพี่แบบน้อง
แบบพี่แบบน้องบ้านเฮานะครับอยู่กันแบบครอบครัวแหละพี่น้อง
แม่นครอบครัวน้อยๆ
ครับผม เป็นยังไง
บ่น้อยเด้
ใกล้เลยเด้
มาแล้ว
มาแล้วอันบ่
มาคือเก่าน่ะล่ะ
จากนครพนมเดี๋ยวอันนี้ของเก่าเจขยับหมอไปนะ
ค่ะ โอ้
ปฏิโซ่ถ้าหมอแกงมาใหม่อยู่นี่ เอฟ ซี อยากนำ
<laughs> เอ๊ะ
เออ อ่านี่ครับของเก่านะครับผมเก่าเจ็ดเจ็ดเก่านะเจเนาะ
ค่ะ
ต้นปีถือว่าเดินดีแล้ว
เดินดีเดินดี
นะครับเดินดีแล้วนะครับตองวดเพิ่นก็ให้มาแล้วเด้ตองวดเพิ่นก็ให้มาแล้วอ่ะนี่นะครับเจ๊เอาเขาอ่ะงะเขาไหม
งะโอ้
เขาไหมอีกเออนะครับตองวดเพิ่นให้เก้ามา
ค่ะ
เพิ่นเด่นคักเก้าเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าเจ็ดนี่เพิ่นเน้นล่างเลยพี่น้องเด้อ
แมน ค่ะ ค่ะ
ตัวเก่าอันนี้ของเก่า
แมนของเก่า
เรามือนี่เพิ่นมาเพิ่นไว้จังได
มาแล้ว
จากนครพนม
มาแหวกตลาดอีหลีแต่ที่แรกเพิ่นก็เว้าคือกันนั่นล่ะแต่ว่าบัดนี้แปดสองแปดเพิ่นว่า
อืม อืม อืม
ถ้าบ่มาก็สิเสมาห้ากับเจ็ด
แปดเพิ่นก็ได้มา
แปดเพิ่นก็ได้มาคือกัน แต่มันคำนวณแต่ว่าเพิ่นเลยว่าเอาตัว
มันดังบนบ่หรือจังได
มันดังโพดเพิ่นว่าเอาตัวใหม่ว่าซั่น
อืม อืม
เพิ่นเลยคำนวณอีกรอบ
อืม
แต่กับเขาเจ้าก็สูตรสูตรเดียวกันค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
มากับสูตรเดียวกันได้แปดสูตรเดียวกัน
ได้แปดอยู่ แต่ว่ามันดังเพิ่นก็เลยบ่เอา
มันดัง เพิ่นก็เลยเฮ็ดใหม่อีกอีก
อืม
อืม
สูตรหนึ่งแต่ว่าสูตรนั้นเฮ็ดสูตรได้ก็ได้คือกันกับเพิ่นผู้เพิ่นดัง
ได้แปด
ค่ะ
ได้แปดคือกัน
แปดหนึ่งแปดสองแปดสามนี่บ่ติดแปดนี่บ่
แม่น ติดแปดคือกันเพิ่นเลยว่าโอ๊ยกะสั่นกะเพิ่นเห็นมันกระแสมาเนาะเพิ่นก็เลยว่าเลยคำนวณลองลองเฮ็ดอีกสูตรหนึ่งอีก
โอ้ อืม อืม
ค่ะ แต่ว่าจักสิเข้าบ่เข้าเฮาก็ฟังกันไป
ค่ะ
เพราะว่าเฮาก็ลงทุกตลอดอยู่แล้ว
อ่า
นะคะ
เอา
ถือว่าต้นปีมานี่เลิกดี
อืม
เลิกดีอีหลี เพราะว่าด้วยเหตุผลว่ามันมันเข่าแม่นบ่ที่
อืม
ค่ะ
อืม
เจว่าคันจะเข่าบ่เข่ามันบ่เข่าสองงวด มันเลยมาเข่างวดบางหนึ่งหันแม่นบ่ค่ะ
เก้าเจ็ดเจ็ด
เข้า เก้า
ค่ะ
เก้าอืม
เจ็ดนะคะ
แต่ว่าสูตรคำนวณของเพิ่นน่ะมันก็มาแปดอีหลี
ได้แปด
ได้แปดอีหลี เพิ่นก็เลยว่าโอ้ย
อืม
มันเข้าหลายสำนักโพดเพิ่นเลยว่าเดี๋ยวลองเฮ็ดอีกสูตรหนึ่งนะคะเฮาก็บ่รู้ว่าเพิ่นสูตรใดเพิ่นเว้าแบบนี้ เจก็ถ่ายทอดมาสู่ฟังจังซี่
เพิ่นก็พูดพูดง่ายๆคือมันดังเพิ่
ค่ะ
มันดัง
นก็เลย ตัดแปดออกไปแต่ว่าสูตรเนี่ยได้คือกัน
แม่น สูตรน่ะได้คือกัน
อ่าเอา
ค่ะ
เออ เจก็ถ่ายทอดเว้าบ่ถูก
แต่ว่าเพิ่นก็อาจจะมีหลายสูตรเนาะ ค่ะ
แม่น
เลยตัดแปดออก
บาดนี้เพิ่นก็เลยให้เจมาคือเก่าล่ะ เอาเจว่าซั่นเก้าห้าเจ็ด
ตัวเด่นบ่ที่แรกให้เก้ามา
ตัวเด่น เด่นเก่าคือเก่า
อะไรก็หากับเจ็ด
ห้ากับเจ็ดเพิ่นก็จับคู่คือเก่าเป็นปกติของเพิ่น
อ่า อ่า
นะคะห้านี่เพิ่นก็ห้าห้าสองห้าสามห้าหก
ห้าสองห้าสามห้าหก
แม่น
อืม
เจ็ดนี่บ่เพิ่นก็เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดหกจ้ะ
เจ็ดนี่เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดหก
ค่ะ
อืมเอานะครับผมนะเพิ่นจดไว้เจก็ได้
สิเว้าสู่ฟัง
อืม
ก่อนที่เราจะอันก่อนที่นครอันมื้อนี้เจ้ไปแวะปั๊ม
อันใด อันนี้บ่ นี่บ่โทษจดไว้นี่บ่
บ่
เอาอันนี้อันใดจังซั่น
อันนี้มีเรื่องสิเว้าสู่ฟังอีกตอนหนึ่ง
มีเรื่องสิเว้าสู่ฟังอืม
อ้าว
มื้ออันมือมื้อนี้ไปปั๊มก็
อืม
ค่ะ
เลยไปสั่งกาแฟมากิน ก็เลยย่างสับขาไปไปเห็นหม่องผลไม้
อืม อ่า อืม
ค่ะ
เห็นเห็นอันคนขายคนขายของนั่นเอิ้นผู้ให้อันให้เลขมานั่น
อืม
ค่ะ
อัน เพิ่นเป็นผอ
อืม
เจ๊ก็นั่งกระตาซ่อนแล่นอยู่แล้ว เ
เออ
อืม
พิ่นได้มาเม็ดเดียว
อืม
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
โอ้
มันสมาเข้ากันกับของเจ๊ยังมือแรงแท้
เอาอย่าว่าได้กับเขาก็
เว้าซุปถามพ่อบ้านมึงแหม่
เจ็ดสองก็ตรงกับความฝันเบาเท่านั้นเด้
อืม
อันนี้เจ๊บ่ได้มีเบี้ยงหน้าเบี้ยงหลังหยังเพราะว่าเจ๊ไปกินกาแฟ
เบา อืม อืม อืม
เติมน้ำมันกับพ่อบ้านพาพ่อบ้านไปซื้อพัตตาวินนี่
อืม อืม
ไปซื้อไปเฮ็ดแอปอีหยังก็บ่รู้ล่ะบัด
อืม
ค่ะ
โน่นนี่นั่นเจ๊ก็เลยเข้าปั๊มเติมน้ำมันเจ๊ก็เลยสิไปซื้อหมากบักสีดาคือจะกินหมากสีดาหรือบักม่วงนี่ล่ะ
อืม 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 อ่า
จ้ะ
อืม
เจ๊ก็เลยไปสั่งเบิ่งอันเพิ่นเลยถามพออ๋องวดที่แล้วก็ถืออยู่มันงวดนี้ได้ตัวใดมาสองเจ็ดเจ็ดสองมาเม็ดเดียวว่าซั่น
อืม เออเอา
อืม
เพิ่นเป็นผอ
เอาหลักเจ็ดมีเจ็ดไหนแน่
ค่ะ
ก็มีเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดหก
เออ
อืม
เอานะ
มันแล้วมาเข้าแท้นี่
แล้วเพิ่นเด่นตัวไหน
อืมค่ะ
เพิ่นเด่นบ่เด่นเก้ารองเจ็ด
เด่นเก้ารองเจ็ด
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมเอาเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
วิ่งเก้านะครับหลักหาแล้วก็เจ็ด
อืม
นะครับผมหามี
งามเนาะ
ห้าสอง
แต่ว่าก็ระวังนะค่ะ
ห้าสาม
ค่ะ
เก้าห้าเจ็ด <chuckles> มาด้วย
นะครับ
บ่แน่ดิแม่
กันได้เนาะ
แล้วก็
หมู
ค่ะ
ห้าหกนะครับผมเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดหกนะครับท่านผู้ชมเพิ่นเด่นเก้ากับเจ็ด
ค่ะ
อ่าเก้าเจ็ดเจ็ดนะครับผมเอาท่านผู้ชมเน้นตาเพิ่นเพิ่นเน้นให้เน้นหลักเก้าเล่นปะ
ค่ะ เด่น เด่นเก้ารองเจ็ดค่ะ
เก้าเจ็ดนี่ล่างเลยพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เก้าเจ็ดนี่เน้นล่างตัวนี้เฉพาะเก้าเจ็ด
ค่ะค่ะ ค่ะ
หลักเจ็ดกับเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดหกมาท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ ก็จังว่าอยากเว้าสู่บ่าวเฒ่าฟังแต่เว้นพุ่นล่ะแต่ว่าบัดนี้นครพนมผันมาตอนค่ำๆผันก็จังเฮาสิไปเก็บ
อ่า อ่า
อันจังซี่แหม่
บนล่างเนาะพี่น้องจังได้กับกันกับตัวไว้นํเพราะว่างวดที่แล้วมาตัวกลับนะเจเนาะ
ค่ะ กลับตัว ค่ะแม่นแม่นแม่น
งวดที่แล้วนะครับ
มาตกกลับ
เก้าเจ็ดนะครับผม
ค่ะค่ะ
แปดนะครับมันดังมันกระแสเพิ่นได้ตัดออกเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเดี๋ยวเบาเท่าเขียนปู่เสรีให้นะครับนำท่านผู้ชมงวดที่แล้วหกสองมาหกหนึ่งนะครับงวดนี้เม็ดเดียวศูนย์สี่สี่ศูนย์นะครับผมอันนี้จากนครพนมนะครับได้มาแล้วนะครับหากับเจ็ดได้พี่น้องเด้อเพิ่นว่าแปดนี่ดังตัดไปมันดังโพดนะครับแต่ว่าสูตรนี่เพิ่นก็ได้อยู่นะครับเพิ่นว่าถึงลงไปก็หาบ่ได้นะครับเพิ่นก็คัดตัวเด่นมาให้ได้หากับเจ็ดนะครับท่านผู้ชมเน้นเน้นหลักเก้ากับหลักเจ็ดเด้อท่านผู้ชมเด้อครับแคปหน้าจอนะครับผมปู่เสรีก็ได้มาแล้ว
แม่น
เอฟ ซี ก็รอคอยถามกันเขามาหลายไปเน้นหลักเก้าครับเก้าหนึ่งเก้าสองแต่ว่าเก้าเจ็ดนี่เพิ่นเน้นล่างมันบ่เจ
จ้าจ้า
นะครับเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดหกนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
แคปหน้าจอเอาขอบคุณเจ
ค่ะ ค่ะ มันหมานเฮงๆค่ะโศกโศกมันหมานค่ะ
นะครับผม ส่วนไม่ ไม่กินแกงน้ำไม้ไรน้ำเจ
ค่ะ
แกงหน่อไม้ไล่
อ่ะสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะเจลติพอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ค่ะ
คลิปนี้สวัสดีค่ะ